สวัสดีครับผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาคุณลูกค้าทุกคนนะครับมาพบกับเจ้า Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับโฉม Minor Change นะครับเสนอขายอยู่ในราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าโฉมนี้นะครับฟังก์ชันนะครับมาเต็มคันนะครับรถสวยมากนะครับและที่สำคัญนะครับเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับรับประกันคุณภาพไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับรายละเอียดคันนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาชมกันนะครับ ในส่วนของโฉมนี้นะครับเป็นโฉม Minor Change นะครับกระจังหน้านะครับจะเป็นโครเมียมแบบสองเส้นนะครับคาดยาวนะครับจนถึงชุดโคมไฟหน้านะครับมีโลโก้นะครับ Toyota นะครับอยู่ตรงกลางนะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของชุดโคมไฟหน้านะครับก็จะดูทันสมัยขึ้นดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับไฟหน้าคันนี้นะครับก็เป็นไฟ multi-reflector นะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี นะครับและไฟเลี้ยวนะครับตกแต่งอยู่ที่ด้านในนะครับในส่วนของกันชนหน้านะครับจะเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำเงานะครับคาดยาวนะครับตั้งแต่ซ้ายถึงขวาเลยทีเดียวนะครับดีไซน์นะครับดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับดูสปอร์ตดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับคันนี้ได้เป็นสีเทาดำอ่ะไม่ใช่นะครับขออภัยสีบรอนซ์เงินนะฮะคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะครับรอบคันนะครับบานหน้าอ่ะรู้สึกว่าจะเป็นหกสิบรอบคันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของล้อและยางกันบ้างนะครับคันนี้นะครับล้อแม็กอัลลอยเดิมแท้จากโรงงานนะครับเป็นแม็กปัดเงาสีเทาดำนะครับขอบสิบหกนะครับรหัสยางคันนี้อยู่ที่สองศูนย์ห้านะครับทับห้าห้า อาร์ สิบหกนะครับเป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะครับสัปดาห์ที่สี่สิบสองนะครับเป็นยางกู๊ดเยียร์นะฮะคันนี้นะครับรถสวยมากนะครับซุ้มล้อเดิมแท้จากโรงงานนะครับรับประกันคุณภาพนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับเหลี่ยมสันคมชัดนะครับตั้งแต่หน้ารถนะครับจนถึงท้ายรถเลยนะครับ ในส่วนของกระจกนะครับกระจกคันนี้นะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับกุญแจนะครับเป็นรีโมท keyless นะครับเป็นรีโมท keyless นะครับเป็น smart keyless นะฮะก็เป็นปุ่ม push start นะครับก็สามารถเปิดรถนะครับหรือล็อกรถนะครับโดยที่ลูกค้าไม่ต้องไขกุญแจกันได้เลยนะครับมือจับนะครับเป็นโคอาเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะครับขนาดประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะฮะสวยงามดีไซน์สวยหรูนะครับเดี๋ยวผมพาดูรอบคันนี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูภายในกันนะครับว่าฟังก์ชันด้านในนะครับจะเต็มจะล้นขนาดไหน นะครับ ในส่วนของรูปโฉมด้านหลังนะครับก็ดีไซน์ทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับดูสวยงามดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับฟิวคิ้วฝากระโปรงนะฮะเป็นสีอ่าเป็นโครเมียมนะฮะคาดยาวนะครับจนถึงชุดโคมไฟท้ายนะครับในส่วนของชุดโคมไฟท้ายนะครับเป็นชุดโคมไฟเดิมแท้จากโรงงานนะครับไฟท้ายนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับมีไฟเลี้ยวไฟถอยไฟหรี่นะฮะตกแต่งอยู่ที่ด้านในนะครับคันนี้เป็น หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับเป็นตัวท็อปของเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับมีไฟทับทิมด้านล่างนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามพร้อมไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะครับสามารถเปิดฝากระโปรงท้ายนะครับจากตัวรีโมทได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะ มาดูห้องเก็บของกันหน่อยครับคันนี้นะครับห้องเก็บของก็ Toyota Altis นะครับก็เป็นรถเก๋งขนาดกลางนะครับก็ห้องเก็บของด้านในนะครับก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับบรรทุกของได้เยอะนะครับสำหรับคันนี้นะมาดูด้านล่างนะครับชุดเครื่องมือแม่แรงนะครับยางอะไหล่นะครับมีให้ครบนะครับไม่ต้องห่วงในวันออกรถนะครับ รอยซีลนะครับทางมะพร้าวเดิมแท้จากโรงงานนะครับจุดเม็ดอาร์ตต่างๆอยู่ครบนะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับรับประกันนะครับคันนี้ไม่เคยโดนชนหนักนะครับพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับคันนี้นะรถสวยมากเกรด A นะครับแล้วก็เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับประวัติศูนย์ด้วยนะครับสำหรับคันนี้เช็คศูนย์ได้เลยนะครับตัวน็อตฝากระโปรงท้ายนะครับไม่มีร่องรอยของการแกะการไขนะครับการขยับไม่มีนะครับรอยซีลต่างๆนะครับเดิมแท้จากโรงงานอยู่ในสภาพที่ดีนะครับพร้อมใช้งานเช่นเดียวกันนะครับรอยเม็ดอาร์ตนะครับทางด้านซ้ายด้านขวานะครับบอกเลยว่าชัดเจนนะครับอยู่ครบนะครับไม่เคยทำสีอย่างแน่นอนนะครับสำหรับด้านหลังของรถคันนี้นะครับอาจจะมีเก็บงานเล็กน้อยนะครับในส่วนของกันชนหน้าและหลังนิดหน่อยนะครับแต่ว่าในส่วนนี้นะครับจะไม่เกี่ยวกับโครงสร้างของรถนะครับรถจะไม่มีปัญหาอะไรนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้นะครับโทนเป็นสีดำนะครับตัดสีเบจนะครับดีไซน์สวยงามดูทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับภายในกว้างขวางนะครับสวยงามนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันที่แผงประตูกันก่อนนะครับในส่วนของแผงประตูคันนี้นะครับเป็นสีดำนะครับตัดสีเบจเล็กน้อยนะครับตรงตรงที่เปิดมือนะครับเป็นโครเมียมนะครับที่พักแขนเป็นหนังสีดำนะครับกระจกปรับขึ้นลงออโต้มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้นะครับลำโพงหนึ่งตัวด้านบนและหนึ่งตัวด้านล่างนะครับสำหรับคันนี้นะ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับ อ่าในส่วนของอ่าเดี๋ยวดูชุดเรือนไมล์กันก่อนเลยแล้วกันนะครับชุดเรือนไมล์นะครับดีไซน์อ่าทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับดูหรูหราทันสมัยนะครับตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะครับไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบสาม โลนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบสาม โล นะครับพวงมาลัยคันนี้เป็น multifunction นะครับเป็นพวงมาลัยหนังแบบสามก้านนะครับมีแอร์แบ็กให้ทั้งหมดถึงเจ็ดลูกนะครับมีแอร์แบ็กให้ทั้งหมดถึงเจ็ดลูกเลยนะครับสำหรับคันนี้นะบอกเลยว่าระบบเสริมความปลอดภัยคันนี้นะครับค่อนข้างดีเลยนะครับแอร์นะครับปรับสามร้อยหกสิบองศาทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ในส่วนของคอนโซลนะครับเป็นสีดำนะครับตัดสีเบจนะครับสำหรับคันนี้เบาะนะครับเป็นเบาะหนัง นะครับเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับดีไซน์เบาะนะครับทรงเบาะนะครับเข้ากับสรีระคนขับนะครับขับทางไกลไม่เมื่อยแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะสภาพเบาะนะครับเบาะไม่มีฉีกขาดไม่มีรอยยับนะครับเป็นเบาะใหม่ๆเลยนะครับสวยมากนะครับพร้อมใช้งานจริงๆสำหรับคันนี้บอกเลยว่าใครที่กำลังหา Toyota Altis นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนถ้ามาที่บริษัทเพชรยนต์เรานะครับมาเดี๋ยวผมพาดูในส่วนของเครื่องเล่นคันนี้กันหน่อยนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องเล่นคันนี้กันหน่อยนะครับ เป็นวิทยุนะครับ ซี ดี นะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะฮะ สามารถเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี ได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ แต่ยังไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะ เป็นหน้าจอแบบแบนนะครับ แบนเรียบนะครับ ดีไซน์นะครับ ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ ดูทันสมัยนะฮะ แอร์นะครับ เป็นแอนะล็อกปรับมือ สี่ ระดับนะครับ มีช่อง power outlet ให้ หนึ่ง ช่องนะครับ ด้านล่างนะครับ แล้วเกียร์เป็นออโต้ ซี วี ที แบบ เจ็ด สปีดนะครับ หัวเกียร์เป็นหนังนะครับ ฐานเกียร์เป็นโครเมียมแบบขั้นบันไดแข็งแรงทนทานมากนะครับ ในส่วนนี้นะ ถัดมานะครับก็เป็นที่วางแก้วนะครับ สองใบนะครับ เบรกมือนะครับยังเป็นแอนะล็อกอยู่นะครับ ที่พักแขนเป็นสีเบจนะฮะ เป็นหนังนะครับ แต่ว่าหนังไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่นะครับ ในส่วนนี้นะ จะแข็งๆนิดนึงนะครับ เบาะนะครับ อย่างที่ผมแจ้งเลยนะครับ เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ สภาพบอกเลยว่าสวยมากใหม่มากนะครับ เป็นเบาะใหม่ๆเลยนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดรอยเสื่อมสภาพนะครับ รอยสีร่อนไม่มีเลยนะครับสำหรับเบาะนะรถสวยมากจริงๆนะครับสำหรับคันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ เดี๋ยวผมพาในดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันหน่อยนึงนะฮะ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ผมบอกเลยว่าแอร์เย็นฉ่ำสำหรับคันนี้นะ ด้านหลังนะครับกว้างขวางนะครับ ก็ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ นั่งสบายนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังแบบสามแถวนะครับ สีเบจนะครับ นั่งดีนะครับ นอนได้นะฮะ ด้านหลังกว้างมากนะครับ มีช่องชาร์จไฟให้สองช่องนะครับสำหรับด้านหลังนะ มีช่องชาร์จไฟให้สองช่องนะครับ แล้วก็ช่องเก็บของนะครับ ในส่วนของเพดานหลังคาคันนี้ก็สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีรอยขีดเขียนนะครับ รอยฉีกขาดนะครับ หรือรอยเจิมนะครับ คันนี้ไม่มีเลยนะครับ เป็นรถเดิมๆนะครับ เป็นรถเดิมๆจากป้ายแดงเลยนะครับ ประวัติศูนย์ตลอดด้วยนะ คันนี้เช็คศูนย์ได้เลย ประวัติดีมากนะฮะ รถสวยมากนะครับ เดี๋ยวผมพาดูในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้กันต่อเลยนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะครับ เครื่องยนต์สี่สูบขนาด หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะฮะ ขณะนี้เราสตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะครับ จะสังเกตได้ว่าเครื่องยนต์นะครับไม่สั่นนะครับ เครื่องยนต์นิ่งสนิทนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ เครื่องยนต์แห้งสนิทนะครับ รถสวยมากนะครับสำหรับคันนี้เครื่องนิ่งเงียบนะครับ ภายในห้องเครื่องนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีคราบขี้โคลนขี้ดินนะครับเลอะเปื้อนนะครับ รอยแต้มสีต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ เดิมๆแท้ๆจากป้ายแดงนะครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ ตัวน็อตนะครับไม่มีการไขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาหรือว่าเป็นน็อตฝากระโปรงนะครับ เป็นน็อตเดิมหมดเลยนะครับ คานหน้าเดิมจุดเม็ดอาร์ตนะครับ ชัดเจนนะฮะ รถเดิมๆนะครับ คานหน้าไม่เคยขยับเลยนะครับ จุดเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับ บอกเลยว่าคันนี้นะครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ บอดี้นะครับผมให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มี เอ บี เอส ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ไม่เคยโดนแกะโดนไขนะครับแผงฉนวนกันความร้อนนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนออกรถป้ายแดงนะครับสำหรับคันนี้นะ สติกเกอร์มอกนะครับ ชัดเจนไม่เคยถูกขยับนะครับ จากตรงนี้เลยนะครับ เป็นรถเดิมแท้นะครับ จากป้ายแดงประวัติศูนย์ตลอดสามารถตรวจสอบได้ นะครับสำหรับคันนี้นะครับภาษีพรบต่อให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับใครสนใจนะครับสำหรับเจ้าตัว Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับโฉม Minor Change นะครับราคาเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาที่เบอร์ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือจะเข้ามาชมรถนะครับตัวจริงตั้งอยู่สำนักงานใหญ่นะครับกรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ